แล้วบ้านชอบอยากจะเดินเข้าไปหาเอางี้ดีกว่ากลิ่นไหนบ้านเลือกมา ให้บ้านเลือก
ขอลองทุก
เดี๋ยวสาวๆรอดูไว้นะฮะว่ากลิ่นไหนจะเป็นกลิ่นที่น้องบ้านชอบแล้วก็เลือกแล้วก็เดี๋ยวเรามา ตามกันว่า น้องบ้านชอบสิไอ้กลิ่นไหนนะฮะ
นี่มานี่แต่งตัวหน่อยนะเดี๋ยวขอน้องหน่อย
กลิ่นนี้
แล้วถ้าเกิดผมมาลุคแบบนี้ผมต้องฉีดอันไหนฮะ
เชียร์กลิ่นนี้
กลิ่นนี้เลยเหรอ
ลองดูว่าชอบไหม
Charming Bright
เป็นไง
สาวๆมาแล้ว
จริงๆอันนี้ก็
สาวๆมาแล้วบ้าน
สาวมาแล้วโอ้โหสาวมาแล้ว
อันนี้ไม่สาว
สาวอะไรเนี่ย
อันนี้สาวที่ไหนเนี่ย
สาวใหญ่
สาวรักเหรอว่าสาวอะไรเนี่ย สาว
แล้วมันเหลือ
ไหน
แล้วมันเหลืออะไรกัน
ถ้าเจ๊ฉีดอันไหนแล้วบ้านจะชอบเจ๊
ผมเป็นคนหวานหวานให้เจ๊ฉีดหวานหวาน
ฉีดหวานๆอ่ะฉีดให้เจ๊หน่อยตรงไหนฉีดตรงไหน
ฉีดตรงไหนดี
ฉีดซอกไหน
ได้ไหม
ฉีด
ซอกไหน
ฉีด
เจ๊ก็ไม่ได้
เมื่อยไหมถามจริงโว้เยอะเลย
ฉีดตรงไหนอ่าไหนลองดมสิมันกลิ่นมันโอเคไหม
โอ้โหอย่าสายอย่าสายเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว แหมเจ๊วันนี้ไว
ชอบ บ้านชอบแค่นี้เจ๊ก็มีความสุขแล้ว ขอบคุณค่ะ
พี่เปิ้ลเขาหลังเนี่ยล้างพี่สาวไว้ตัวเองไว้
ไม่แต่แต่จะบอกว่าผมเองชอบกลิ่นนี้นะ Butterfly Magic เคยดูซีรีส์ไปดูผีเสื้อที่ห้องใช่ไหมอันนี้เลย ใครใครฉีดนี่จะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเอ
กลิ่นมันจะเป็น character แบบไหน
ใช่
แต่ราคาดีมากเลยนะแบบซื้อไปลองสองร้อยนิดๆ
สมมติเจอสาวฉีดกลิ่นนี้ในผับทำไง
ผมเดินตามไปนะ
เออ
ทำไม
ตามไปอุ้ยไปแบบ
ไปถามเขาว่าใช้น้ำหอมอะไร
ไม่ใช่อยากบอกเขา
ไปถามที่ไหนไปถามที่ไหน
นี่เลยต้องไปถามที่นี่เลยพี่ซื้อตอนนี้เลยครับราคา
แต่แว็บแรกเหมือนไม่ได้ไปถามเรื่องน้ำหอม
ถามอะไรพี่
แว็บแรกเหมือนสายตาบอกว่าผมจะ เออแต่ว่าเบรกตัวเองไว้ก่อน
แกอยู่
คือด้วยความที่คนใช้น้ำหอมเนี่ยมันดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับถ้าเกิดกลิ่นมันดูน่าค้นหาอะไร
ใช่แล้วอันนี้สำหรับสาวเซ็กซี่
อ่าน้องซันชอบกลิ่นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ผมใช่ชอบชอบสาวเซ็กซี่
อ่า
เหมือนพี่เจมส์เหมือนพี่เจมส์
อ่ะพี่เจมส์พี่เจมส์ชอบกลิ่นไหนคะน้องบ้านชอบสีชมพู
นี่นี่
น้องซันชอบสีม่วง
หนูชอบบอลลูน
ไม่เอาผู้หญิง
หนู นี่นี่
ถ้าใครอยากแบบให้พี่สุกัดชอบก็ซื้อบอลลูนไปได้นะ
ชอบบอลลูนครับ
พี่เจมส์เอาของผู้หญิงค่ะเขากำลัง
อนัวผู้อ้าว
ไม่ว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงฉีดกลิ่นไหนแล้ว
อันนี้นัว
พี่เจมส์ชอบ
แต่ไม่ใช่ส้มตำนะฉีดได้
ว้ายแล้วหิวแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ถ้าฉีดกลิ่นเนี่ยถ้าผู้หญิงฉีดแล้วพี่เจมส์ชอบ
มันขอ test กลิ่นหน่อยยังไม่เคย test กลิ่นเลยวันนั้นวันนั้นมาเข้าไลฟ์ก็ยังไม่ได้มีโอกาส
ชมพู
ชมพูคือไหน
อ่า
อันนี้สีม่วง
อ่า
ส่วนอันนี้สีเขียว มาสายมาสายทำไลฟ์เกือบหลุดอะผมชอบมากเลยมันเสี่ยงดีมีความสุขกูอยู่กับความเสี่ยงนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้
อันนี้แบบบอลลูนบอลลูน
อ๋อนี่ดูอันนี้จะดูแบบธรรมดาแบบเขาเรียกอะไร casual นะ
อันหนึ่งอันนี้ อ่าถ้าถ้า
โอเคเฮ้ยอันนี้อันนี้ดูดู clean นะอันนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรเนี่ย
ดีไหม
Bright Charming Bright อ๋อ
อันนี้มันอาบน้ำตลอดเวลา
เอออันนี้มันอาบน้ำเลย
ถ้าสาวๆฉีดอันไหนมาแล้วพี่เจมส์
จริงๆอะถ้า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 ฉีดเพื่อการไหนเราต้องดูก่อน
อืม
ปกติเราไปดูเราเห็นสาวๆอย่างเงี้ยถ้าแบบมาแบบเดินตลาดหรือมาช้อปปิ้งสยามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบมีกลิ่น clean clean แบบว่าให้เราหันมองหน่อย อันเนี้ยผมว่ากำลัง
ก็วันนั้นที่คลองสี่เขาฉีดกลิ่นไหนออก
คลองสี่ของนั้นน่ะเหรอ ถ้าจะให้เล่าอะนะ มันจะออกทรงแซ่บๆหน่อยวันนั้น
ที่ปิดที่ที่ปิดไฟด้วยอ่ะ
เออปิดไฟแล้วแบบ
ต้องบอกโฟกัสบอกว่าโฟกัสหนูไปนอนก่อนนะ
ยังไม่เจอกันยังไม่เจอกัน
พูดเล่นโฟกัสพี่พูดเล่น
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแหมเอาเรื่องจริงมาเผาด้วยไม่เอาส้นตีน
ไม่มีไม่มี
นี่คือผมบอกเลยว่า
เซ็กซี่
เออ มันต้องเซ็กซี่หน่อย ต้องแบบนี้ชวนฝัน
โอเคค่ะ
Dream ตัวนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยโอเค
เอามีแต่คนชอบกลิ่นนี้
อันนี้มันชัดไงกลิ่นมันชัดเจน
แต่ถ้าใครมีมีแฟนอยู่แล้วนะ อยากให้คนรักของคุณเปลี่ยน character จัดไปทั้งกล่องเลย
เออ เออจริงๆอะจริงๆอะมันไม่ได้ราคาแพงอะไรเลยนะทุกคน มันมีครบเซตอย่างเงี้ย
แปดร้อยกว่าบาทเอง
แปดร้อยกว่าบาทน้ำหอมเนี่ยคุณครูนะขวดใหญ่ขนาดเนี้ยคุณใช้ได้
ไม่พี่บูจะบอกว่าปกติอ่ะคืออันเนี้ยเขาขายหลายไลฟ์แล้วแต่ว่าไลฟ์เนี้ยของน้องแน็กอะคูปองเยอะสุด
เออ อ่า
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ถ้าใครอยาก
บนเลย
กดต้องกดในไลฟ์นี้คือราคามันจะต่ำที่สุดแล้วอะค่ะ กดได้เลยนะคะ
นี่นะ ของปุยนุ่นนะครับผมนะฮะแล้วก็
flash sale กี่นาทีฮะเนี่ย
นะฮะ
หนึ่งวินาที
อันนี้อันนี้นะอื้อหือ
แนะนำนะครับ
หนึ่งวิ
กล่องสี
หนึ่งวิใครกดทัน
เฮ้ย
มาก
แต่เมื่อกี้ผมมองซ้ายมองขวาเฮ้ยทุกคนหล่อดูดีขึ้นนะเมื่อกี้เราแบบเป็นทรงเปิดตัว อันนี้เราเปลี่ยนลุคแล้วดูเป็นกีฬาสีแล้วอันนี้แบบเป็นบอยๆเดินเท่ๆอย่าง
เดี๋ยวกูยิงแม่งแบบ tic tac toe เลย
โอ้โหมาเป็นโฟคิง
นี่โฟคิง
เออมึงอะไรวะเออเติร์กกูชอบกูชอบเอาอีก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 ยังไงเนาะนี่อันนี้บูบู
นี่บู
บูบูเออเท่ดีว่ะ
เป็นบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่จริงๆแล้วโหมดโหมดคิตตี้อยู่โหมดคิตตี้
อ่ะนี่เราเห็นข้างบนข้างล่างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเสื้อนะครับผมและกางเกงด้วยเหมือนกัน อันนี้ของแบรนด์ที่ชื่อว่า
Raw Simple and Raw
Simple and Raw คือถ้าแปลตัวตัวคือง่ายๆ เท่ๆ และเป็นแบบว่า
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไอ้ไอ้คนเต้นเป็นอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่
ตู้เลยเสื้อเสื้อส้ม
ผมขอขอแบบไม่เล่น ผมอยากเห็นคุณต้องสอนพี่ๆของผม ให้เต้นแบบดูเข้มแข็งหนักแน่น และรู้สึกว่าแบบ โอ้ว้าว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 
ต้องทำไม่ได้ต้องทำไม่ได้
ขอเชิญพี่พีทหน่อยฮะ
ดนตรีนี้อ่ะสมมติเราแบบเต้นเข้มแข็งสุดเท่ๆนะจังหวะพวกนี้มันตึ๊ดตึ๊ด
เหมือนสอนเต้นเหมือนสอนเต้นเออ
พี่พีทอยู่ไหนฮะ
ไอ้คนเดียวโชว์กันโชว์กัน one two พอก่อนคุยรู้ไม่ทันเลย เดี๋ยวเฮ้ยเอาก่อนดิใจเย็นเอาท่าแรกก่อนท่าแรกแค่
มึงบอกให้โชว์มึงบอกให้โชว์
ไม่เดี๋ยวไปเอาเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนท่าแรกก่อนท่าแรก
กูจะหลุด
ฟันมือมา
ฟันมือไปมาได้มาแค่
แค่นี้ฮะ
พี่พี
ฟันมือ
ผมขอโอ้ยไปเลยพี่พีดูความแข็งแรงเอาโชว์ฟันมือ
ฟันมือ
เนี่ยเพลงก่อนเพลงก่อนเอาฟันมือเท่ๆก่อนให้ให้ให้มา
อ่า
สุดแรงเกิด เดี๋ยวเสียงอะไรดัง
ปวดหลังครับพี่
เสียงสร้อยขาด
อ๋อเสียงสร้อย
สร้อยสร้อย
วันนี้เรามีรีวิววันนี้ วันนี้มีรีวิวยานวดปะเนี่ยทำไมพี่ขออีกทีนึงขอขอขอ
ขออีกทีนึงอ่าโอเคฮะ
เอาสั้นๆก่อน
ฟันมือ
ปันมือ
เอาท่าเดิมไหมฮะท่าเดิมฟันมือแล้วก็
เด้งอก
เอาหมดลงมาแล้ว up ขึ้น
พี่หดอกไม่ได้หดนี่พี่พี่ไม่ใช่พี่เวทหดอกก่อนไม่ไม่อกอกพี่อก
เฮ้ยกระท้อเลยเหรอวะ
โอ้ยแม่มึงเสียใจ
น้องใหม่น้องใหม่อยู่
มันอยากให้ทำได้จริง
อ่าใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
อ่ะต่อนะฮะแล้วออกแล้ว
ทำไม่กี่
ขึ้น
เฮ้ยเอาเอาเมื่อกี้ก่อนเอาเมื่อกี้ก่อน
ฟันมือ ฟันมือ and up ขึ้น
เออเฮ้ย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 กูรู้แล้วข้ามขอข้ามท่าขอข้ามท่าข้ามข้ามเลย
เอาไปเอาไปต่อไป
ท่าเมื่อกี้ที่มันดูแบบรุนแรงหน่อยเออ
รุนแรงหน่อยนะเมื่อกี้แบบฮุบขึ้นมา
เอ้ย
เออเออเออ
เออ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะทีนี้พี่ปิ๊ดมีขาด้วยฮะ ขาด้วย
เอาแค่แขนพอแล้ว เอาแค่ทุกคนก่อน
โอเคอ่ะแขนแขนนะปุ๊ปุ๊นะฮะ
อ่าอยากตัวนิดนึง
ไหล่ ใช่แล้วก็
เอา
ไหล่ไหล่หัวไหล่เออ
แป๊บ
ขวาขึ้น
กูยังไม่ได้เลย เอาใหม่นี่ทำไงวะ
โยก
โยก
โยกใส่ขึ้นแล้วก็ขวาอ่า
อ๋อดันตัว
ได้อยู่ไว้ได้อยู่ไว้ผมแค่ขวา
ทุบ
พี่พีมา
พี่พี่เข้า
พี่พีทนี่พี่พีทกำไข่ไว้ก่อน
กำไข่ไว้
ยกไหล่ซ้ายยกไหล่ซ้าย
ยกไหล่ซ้าย
ยกไหล่ซ้าย
ยกไหล่ซ้ายแล้วไปขวา
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่ผมฟังเองไปอย่างงี้ ใช่ป่ะของพี่พีทยกไหล่ซ้ายไปขวา พี่พีทพี่พีทอย่ากวนผมสิเอาใหม่เอาใหม่ขอท่าแรกก่อน
ขอท่าแรก
ท่าเดียวก่อนท่านี้ยังยากไปเอาเอาเอาขอขอโชว์เด้ขอเพลงก่อนให้พี่เพชรดูแล้วดูความแข็งแรงไว้เอาชอบป่ะ เอาบอกสุดท้ายไปหนึ่งไปหนึ่ง ไม่ต้องพีชหรอกทั้งแก๊งอ่ะไม่มีใครทำได้ ลองดิเอาให้นักเต้นอ้าว
สุกัสไงสุกัส
นี่กบดานกบดานเกาหลีกบดานเกาหลีกบดานเกาหลีมา
พี่กั๊กแม่งบอกกูคืนครูไปแล้ว
เก็บตัวเพื่อเป็นศิลปินเกาหลีคนเนี้ย
มา
ใช่
เออจริง
อาจารย์
จับสู้เขา
สี่ปีเลยนะเว้ย
ปีสี่ปี
เริ่มจาก
เอาเอาข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อน warm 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 ให้สุด
ซ้อมมาตั้งสี่ปี ให้กูเรียนรู้ในหนึ่งนาทีเหรอ
พวกเราพวกเราทุกคนดิพวกเราทุกคนครูครูอยู่หน้าดิ
มามามา
Boy band
พี่พี่มา
Boy band เข้ามา
ท่าแรกท่าแรกไงนะ
อะไรวะปั้นแขน
เฮ้ย
อกอกมือเอออ่
แล้วส่งเสียงด้วยถึงจะมีแรง
ซอกซอกซอก
ซอก
เดี๋ยวยากกว่าแต่ต่อไปต่อไปอ่ะ
ซอกซอกอ่ะไขว้ขากระโดดแล้วหมุน
นี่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 ดูคนนี้ดูคนนี้เมื่อกี้เหมือนใครเขาหมุนโอ้โหพี่นี่ยืนยืนยืนพี่ยืนอย่างนี้ก่อนแล้วก็ไขว้ขา
ไปค่ะ
อ่ะหมุน
หมุนไขว้ขวา
เพื่อขวางหรือเปล่า
ไม่ขวางเหรอ
อยู่พอดีเลย
หิวข้าวเหรอ
ครูสอนเต้นหน่อยครูมายืนให้เป็นตำแหน่งอย่าแย่งกันเต้นนะทุกคนต้องเต้นตามครูอยู่นะ
มาครู
ยืนให้เป็นตำแหน่ง
บังไหมโอเค
สุดยอด พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมนะครับ
พร้อม
ท่าแรกนะครับ
ไม่ไม่เปิดแล้วเต้นตามเลยทุกคนอย่าฟาดกันปากแตกพอแล้ว
เบาๆนะ
โอ้โหตายแล้ว
แม่งเอ้ยเหมือนเหมือนผู้บริหารโรงเรียนมาดูนักเรียนฝึกเต้นโอ้โห
ผู้บริหารยืนแบบเนี้ย
เออ
ทุกคนเขาก็ลุ้นนะว่าเฮ้ยอยากดูเห็นพี่พีททำได้เขาลุ้นนะ
อ่ะขอใหม่ขอจริง
เมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ขอเปลี่ยนท่าเป็นเป็นทุกอย่างที่มันง่าย
เมื่อกี้ เออง่าย
ง่าย ง่ายกึ่งโพสกึ่งจังหวะข้อมนิดนึงโอเคมา
มีปัญหา
พร้อม
เมื่อกี้พี่พีทหยุดเต้นตั้งแต่ท่าที่สอง
ดูด้วยนะเขาจ้องอยู่นะ
เอาง่ายๆพอ
ทำไมคุณนึกถึงดราก้อนบอลนะเวลาใส่สีเนี้ย
เหมือนเลยนะ
เหมือน
คุณเหรอ
โมกุล
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วกูเหมือนอะไรเนี่ย
สองจุดห้า
สุดยอด
เยี่ยม
ระวังจะเข้าไป
นานจ้ะ
หัวใจ
ชงไวชงไว
เกือบไปไม่ถูก
ต่อ
เอาว่ามา
มาฮะ
ใครหาน้ำเกลือได้ให้พี่พี่ไปดิพี่ดูออนไลน์มันเพี้ยนี่วิกน้ำ
เป็นห่วงเป็นใย
เอาให้โดนหรือไม่พูด
ไม่
นั่งพักก่อน
พี่พีทเพิ่งไปทำงานมาจะเหนื่อย
จะเหนื่อย
พี่พีทนั่งพักแป๊บนึงนะพี่
พวกเราไปซ้ายผมพี่ไป
เดี๋ยวพวกผมขายของให้ก่อนพี่พีทพี่พีทใจเย็น
ยืนนั่งเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาพักก่อนดิ
โอเคโอเคเก็บแรง
เดี๋ยวพี่ลงมาลงมาทำไงพี่เจมส์
เก็บแรงเก็บแรงเออไม่ได้นะ
ไปได้ต่อ
ต้องใช้คลินิกเขา